บอกฝรั่งว่าพูดไม่ค่อยเก่งได้ง่าย ๆ ด้วย สี่ ประโยคนี้ หลาย ๆ คนนะคะอยากจะพูดภาษาอังกฤษแต่ว่ามันพูดไม่เก่งอะค่ะอยากจะบอกว่าเราเป็นคนพูดไม่เก่งด้วย สนทนาไม่เก่ง เราจะใช้ประโยคอะไรกันดีคะ วันนี้ครูมี สี่ ประโยคง่าย ๆ มาให้พวกคุณลองนำไปใช้กันดูนะคะ ประโยคแรกเลย ถ้าเราจะบอกว่าเราพูดไม่ค่อยเก่ง เราบอกว่า I don't talk much แปลว่าฉันพูดไม่ค่อยเก่ง ประโยคที่สองนะคะจะบอกว่าเราเป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ I'm a quiet person และถ้าฉันอยากจะบอกว่าฉันเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะ I'm not a talkative person และประโยคสุดท้ายเลยนะคะ I'm not good at making conversation ฉันเป็นคนที่สนทนาไม่ค่อยเก่งนะ แค่นี้เองแค่สี่ประโยคง่ายๆนะคะ ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ลองตอบใต้คอมเมนต์ครูต่ายดูนะคะว่า คุณจะเลือกใช้ประโยคไหนเพื่อที่จะบอกว่าฉันเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะนะคะ ให้จำหนึ่งประโยคง่ายๆก่อน พิมพ์มาเลยค่ะว่าคุณชอบประโยคไหน และคุณครูฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ในช่อง TikTok แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook นะคะ ครูต่ายเรียนอังกฤษง่ายๆ พูดได้เหมือนฝรั่ง แล้วก็ YouTube Channel ค่ะ Thank you for watching.